มาดูข่าวทั่วๆไปกันบ้างเนาะวันนี้ เมื่อวานสถิติโควิด 18 พฤษภา 64 ยอดติดเชื้อโควิดสะสม164 ล้าน 3 แสนกว่าวันเดียว5 แสนกว่า ผู้เสียชีวิต 340,000 นะ วันเดียวหมื่นกว่าโอ้ ไทยเราอยู่อันดับ91ผู้ติดเชื้อสะสม 113,555 รายเห็นว่าเราไม่ใช่น้อยๆนะในประเทศไทย นะเดินทางจากต่างประเทศ23รายในประเทศ 1,423 ราย ติดเชื้อจากเรือนจำ680ราย คัดกรองเชิงรุก347ราย รักษาหายเพิ่ม 2,718 ราย มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม35รายเห็นไหม ไม่น้อยเลยนะ ตอนนี้ก็ยังระบาดกัน หนักอยู่ ร่วมด้วยช่วยกันดีๆ ฟังข่าวคราวที่น่าสนใจ กัน ไทยรัฐออนไลน์สิงคโปร์เจอโควิดสายพันธุ์อินเดียระบาดวันไวรัสมรณะรุดลอดเข้าเรือนจำว่างานนี้สิงคโปร์ มติชนออนไลน์นะ ติดโควิดอื้อลาวสอวุ่น คิงสโลมันติดโควิดเฉียด300รายล็อกดาวน์สามเหลี่ยมทองคำเร่งฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มว่างั้นนะไอ้คิงสโลมันคืออะไร <coughs> คิงสโลมันนี่คืออะไร สามเหลี่ยมทองคำนี่เหรอ สงสัย นะปัจจุบันพบมีการระบาดของไวรัสโควิด -19 ภายในโครงการคิงส์โรมันอ๋อเป็นโครงการหนึ่ง นะที่อยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำงั้นโอ้แต่ก่อนมียาเสพติดเยอะ อ๋อนี่วิบากเลยเข้าถล่มเลยตรง ยาเสพติดเลยทีนี้โอ้โหระบาดหนักเลยว่างั้นนะ เนี่ย ก็ระบาดกันหนักเลยตอนนี้ เดลินิวส์ โควิดฆ่าชีวิตคนมาเลเซียเป็น New High 47 ราย แปลว่าอะไรเป็น New High แบบใหม่อ่ะ สถิติอ๋อ new high อ๋อ new high สถิติสูงสุด อ๋อ47 ราย มาเลเซียก็หนักทีเดียวนะ เนี่ยหนักนะรอบบ้านเราก็หนัก เพื่อนบ้านเราก็หนัก ในบ้านเราก็หนักทั่วโลกก็หนักตอนเนี้ย ประชาชาติธุรกิจ อินเดียติดโควิดเกิน25 ล้าน พายุไซโคลนยิ่งทำ สาธารณสุขสาหัสเหมือนกันโอ้ พายุซ้ำอีก กรุงเทพธุรกิจ ทีมแพทย์ญี่ปุ่นเรียกร้องให้เลิก โตเกียวโอลิมปิกติดโควิดยิ่งสูงว่างั้นเนี่ยมีปัญญามากขึ้นแล้ว ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วเอารณรงค์กันต่อไป นะเลิกโอลิมปิกเลยมันจะติดโควิดมากเลยละโอลิมปิกเนี่ย นะมติชนออนไลน์ นะ ทึ่งหมอทวีสินเผยโควิดพันอินเดียเข้าไทยทางเรือจับตาวันเป็นคลัสเตอร์แบบสิงคโปร์มาอีกแล้วนะมาอีกแล้วมาทางเรือแล้วนะ อันเนี้ย นะเนี่ยเขาเริ่มรู้กันแล้วนะมันจะมาทางเรือนะทีนี้เห็นไหมล่ะมันไม่ได้เบาเลยนะ ไม่ได้เบาเลยนะคนไทยรีบช่วยกัน จิตอาสารีบเข้าศูนย์ <laughs> คนไทยรีบช่วยกันจิตอาสารีบเข้าศูนย์ตอนนี้เนี่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่นะ มันจะมาทางเรือแล้วอินเดียนี่ร้ายนะโหดนะสายพันธุ์อินเดียนี่โหดนะ เอาจิตอาสารีบหาทางมุดเข้าศูนย์เร็ว นะ หรือผู้ที่เคยเข้าค่ายนะผู้ที่นะปฏิบัติตัวได้ดีติดตามปฏิบัติตัวได้ดีก็ นะถ้าปฏิบัติตัวได้ดีมีคุณสมบัติได้ก็เอานะจะบำเพ็ญจะหลบโควิดแล้วก็จะไปบำเพ็ญกันก็เชิญนะ เชิญก็นะจะต้องให้กรรมการเขาพิจารณาเป็นรายๆไปนะ <laughs> กรรมการพิจารณาเป็นรายๆไป นะสำหรับผู้ที่เคยติดตามกัน นะก็พิจารณาเป็นรายๆไปโอ้หนักนะนี่หนักนะเนี่ย อันนี้มาอีกอันหนึ่งนี่ แบบอินเดียมานี่น่ากลัวนะ แบบอินเดียกำลังจะมานะนี่อาจารย์ถึงดูแล้วท่าทีมันไม่ลด ตอนนี้มันยังไม่ลดมันต้องรีบเลย รีบเข้าศูนย์กันเลย นะน่ากลัว นะ เนี่ยโอ้ มีการพบคลัสเตอร์สายพันธุ์อินเดีย ในคลัสเตอร์สนามบินซางฮี น่าติดเชื้อกว่า50คนและโรงพยาบาล นะ และโรงพยาบาลอีก44คน นะ อันนี้เขาที่ไหนล่ะเนี่ยเขาจาก เปิดนะอันนี้นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธิน นะโฆษกสบคเปิดเผยระหว่างแถลงการสถานการณ์โรคโควิด -19 ประจำวันในประเทศไทยว่าโลกทั่วโลกติดเชื้อ 164.2 ล้านรายเพิ่มขึ้น 5.35 แสนรายเสียชีวิตสะสม 3.4 ล้านรายเพิ่มขึ้น 1.07 หมื่นรายสำหรับประเทศสิงคโปร์มีการพบคลัสเตอร์สายพันธุ์อินเดียในคลัสเตอร์สนามบินซางฮี ติดเชื้อมากกว่า 50 คนและโรงพยาบาลอีก 44 คนต้องมีมาตรการล็อกดาวน์วันที่ 16 พฤษภาถึงวันที่ 13 มิถุนายน 64 จากเดิมจะมี Travel Bubble กับฮ่องกงคือการท่องเที่ยวนะเขาจะท่องเที่ยวท่องทุกข์กันต่อนะ ต้องเลื่อนออกไปและ มีการติดเชื้อในเรือนจำนักโทษ 5,000 คนต้องตรวจเชื้อไต้หวัน นะมีรายงานเคสเพิ่ม 206 รายก็มีการล็อกดาวน์บางส่วน สรุปแล้วก็เขาป้องกันนะเขากลัวว่ามันจะมาทางเรือนะสรุปแล้วกลัวว่าทางอินเดียเนี่ยจะมาทางเรือว่างั้นนะจับตาดีๆ มันจะเป็นเหมือนสิงคโปร์ว่างั้นนะในประเทศไทยโอ้ ระวังนะดีๆ แนวหน้า เบาะแจ้งเบาะแส นายกสั่งกวาดล้างพวกบิดเบือนข่าวขอทุกคนช่วยแจ้งเบาะแสเจ้าหน้าที่อ้าวดีนะต้องช่วยกันแหละนะบิดเบือนกันไปก็เกิดผลเสียกัน นะอ้าวคนไทยช่วยกันร่วมไม้ร่วมมือกัน แนวหน้า <coughs> วอน อินว่า walk in tank แปลว่าอะไร walk in walk in หงายเก๋งบิ๊กตู่เบรกกลางวงครม.วัน ทำแผนฉีดวัคซีนวุ่นวายนะ อ๋อ ก็เดินเข้าไปฉีดเนาะอ๋อ ก็เลยว่าอ๋อเอาหยุดการ walk in เข้าไปฉีดก่อนเพราะว่ามันจะวุ่นวายมันจะวุ่นวาย จริงมันจะวุ่นวายจริงๆนะเดิน walk in เข้าไปโดยไม่ได้มีนัดหมายไม่ได้มีนัดกันว่าวันนั้นวันนี้คนนั้นคนนี้ไปฉีดเนี่ยมันจะอันตราย นะ ต้องนัดกันไปเป็นกลุ่มๆเป็นจำนวนพอดีนะจะปลอดภัยกว่าดีแล้วนะโอ้โห walk in นี่ตายเลยแหละนะมันต้องนัดกันเป็นกลุ่มๆว่าใครจะมาฉีดช่วงไหนช่วงไหนมันถึงจะดี แนวหน้า ติดเกินครึ่งผงะคลัสเตอร์ก่อสร้างหลักสี่ตรวจ 1,667 คนติดเชื้อ 1,107 รายโอ้ จะเป็นลมนะโอ้โห ติดเกินครึ่งเลยเยอะเลยนะ นั่นแหละมันไม่ได้สงบนะตอนนี้ถึงว่าประมาทไม่ได้เลยตอนนี้ไม่รู้กระจายไปไหนบ้างนะทั่วประเทศนะ ประมาทไม่ได้เลย โพสต์ทูเดย์ครม.ประชุมลับออกพรก.กู้เงินสู้โควิดอีก700,000 ล้านนะ โอ้ นะ Post Today ไบเดนหนุนหยุดยิงครั้งแรกหลังถูกวิจารณ์นิ่งเฉยเหตุปะทะในกาซานะ ถูกกดดันมากๆมากๆก็เรียกร้องให้หยุดยิงนะ แต่พูดยังไงก็ไม่รู้เรียกร้องให้หยุดยิงเสร็จแล้วก็บอกว่าแต่อิสราเอลก็มีสิทธิ์ป้องกันตัวเอง พูดอะไรก็ไม่รู้นะแต่ก็ยังดีนะนั่นนี่ไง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  โจไบเดนต่อสายตรงถึงผู้นำอิสราเอลเรียกร้องยุติความขัดแย้งแต่ย้ำอิสราเอลมีสิทธิ์ป้องกันตัวเองเห็นไหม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  ตอแหล นะต้องออกข่าวว่า นะ ไบเดนนะสหรัฐถูกกดดันจาก ประเทศต่างๆทั่วโลกว่าต้องแสดงท่าทีเรื่องของการนะต้อง เนี่ยนะต้อง หนุนการหยุดยิงกัน นะต้องออกข่าวอย่างนี้ก็เลย จำนนก็เลยต้องพูดแต่ก็ยังตอแหลนะต้องออกข่าวอย่างนี้ว่าตอแหล นะไบเดนตอแหลต้องออกข่าวอย่างนี้ถึงจะชัด ตอแหลซ้อนเข้าไปเพราะตัวเองแหมอนุมัติให้ขายอาวุธให้กับอิสราเอลแปลว่าอนุมัติให้เกิดการฆ่ากัน อนุมัติให้ผิดศีลให้บาปหนัก นะก็เลยพูดอย่างเงี้ยก็ตอแหล ฟับเข้ามาอีกทีหนึ่ง นะบอกให้ เรียกร้องให้ยุติความขัดแย้ง แต่ย้ำอิสราเอลมีสิทธิ์ป้องกันตัวเองสรุปแล้วก็ให้ซื้ออาวุธไปยิงคนอื่นต่อ นะตอแหล Post Today ไบเดนไฟเขียวขายอาวุธให้อิสราเอลท่ามกลางความขัดแย้งเห็นไหมล่ะก็อย่างนั้น นะ Daily News อยู่แคปอะไรต้องการให้หยุดความขัดแย้งแล้วไปขายอาวุธทำไมวะ บ้า ตอแหลจะนึกว่าตอแหล มันมีใครตอแหลเท่าอเมริกาอีกแล้วล่ะในโลกใบนี้ บอกต้องการสันติภาพโลกต้องการให้เกิดสันติภาพแต่ตัวเองขายอาวุธเอาขายอาวุธเอาให้เขาไปยิงกันฆ่ากันต้องการสันติภาพให้เขาไปยิงกันฆ่ากันจะได้สันติภาพตรงไหน Daily News UK คืออังกฤษ ปลูกต้นไม้เพิ่มอีก3 เท่าสู้ปัญหาโลกร้อนอ้าวดี แนวหน้าปภ.รายงานข้อมูลพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยเตรียมรับมือช่วงฤดูฝนนะอันนี้ครับ หน่วยที่ดูแลเรื่องความปลอดภัย นะป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะก็เตรียมตัวสู้ภัยน้ำท่วมกัน ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะเอาเตรียมสู้ภัยน้ำท่วมกัน โพสต์ทูเดย์ ข่าวสุดท้าย ยึดหลักพอเพียงรับมือโควิด -19 โอ้ถูกต้องเลยนี่ถูกต้องเลยนะ ในดีก็มีเสียในเสียก็มีดี นะหลักการมองโลกในแง่บวกโดยหยิบเอา ประโยชน์จากสิ่งที่เป็นลบมาปรับในชีวิตโดยเฉพาะโรคโควิด -19 ที่หลายคนทั่วโลกมองว่าเป็นมหันตภัยร้าย ที่ทำร้ายสุขภาพชีวิตและฉุดเศรษฐกิจให้ย่ำแย่ลงหากมองอีกแง่หนึ่งการระบาดของไวรัสโควิด -19 เป็นเครื่องมือย้ำเตือนให้มนุษย์ทุกคนรู้กำลังใช้ชีวิตไปในเชิงออกนอกลู่นอกทางหรือผิดธรรมชาติมากขึ้นทุกๆด้าน ตั้งแต่เริ่มต้นผิดธรรมะถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วข้อความนี้ดีการเห็นแก่ตัวการคดโกงการทำร้ายธรรมชาติมากเกินไปอย่างการตัดไม้ทำลายป่าทำลายสิ่งแวดล้อมก็จะทำให้เรามีความสุขนะถ้าเรารู้ว่ามันผิดทางแล้วเข้ามาเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เราเข้ามาให้มันถูกทางก็จะทำให้เรามีความสุขและใช้ชีวิตได้อย่างมีปาฏิหาริย์ถูกต้องถูกต้องเหมือนนี่แหละเหมือนอโศกพวทเรานี่แหละเนี่ยพุทธแท้พุทธะเรานี่แหละ ซึ่งไม่ใช่การเหาะเหินเดินอากาศแต่เป็นการดำเนินชีวิตตามรอยในหลวงรัชกาลที่9เรื่อง เศรษฐกิจพอเพียงถูกต้องแล้วนะนี่ อโศกพวทเรานี่เป็นบุญนิยมที่ปฏิบัติสอดคล้องกับในหลวงรัชกาลที่9เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอย่าง โอ้โหอย่างถูกต้องถูกตรงเลยแล้วก็อยู่รอดปลอดภัยเลยท่านอื่นๆก็เหมือนกันปฏิบัติตามก็อยู่รอดปลอดภัยเหมือนกัน นะอย่างเศรษฐกิจพอเพียงที่สามารถนำมาปรับใช้เพื่อ ให้มนุษย์อยู่กับธรรมชาติได้อย่างสมดุลไม่เป็นทุกข์ ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว นะ ถูกต้องนะถูกต้องแล้ว นี่การใช้มุมมองโควิด -19 ให้เป็นเรื่องบวกนี้ พันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ตั้งคณาประธานมูลนิธิ จิตเป็นผู้ให้ใจเป็นนิพพานนะอธิบายว่าหลักคำสอนพระพุทธเจ้านั้นได้อธิบายไว้ว่าถ้าเราเข้าใจธรรมะจริงๆแล้วเราก็จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรและนั่นจะทำให้เราไม่เป็นทุกข์โดยเฉพาะเรื่องของโควิด -19 ที่กำลังระบาดไปทั่วโลกอีกทั้งบ้านเรากำลังประสบปัญหา ในการรับมือระลอกที่3อยู่ในขณะนี้ ยกตัวอย่างง่ายๆว่าโรคระบาดดังกล่าว ในทางธรรมะถือว่าเป็นเครื่องมือจากฟ้าก็จริงนะเป็นเครื่องมือจากฟ้าเลยที่ต้องการบอกหรือสะท้อนให้คนทั่วโลกเห็นว่าตอนนี้เราทุกคนกำลังใช้ชีวิตแบบผิดคันลอง ผิดธรรมชาติมากขึ้นถูกต้องเพราะสิ่งที่ธรรมชาติกำหนดมาให้เราคือการใช้ชีวิตอย่างพอดีแต่ทุกวันนี้อาจไม่ใช่อย่างนั้นน่าจริงโอ้คุณหมอพงศักดิ์นี่พูดดียกตัวอย่างสิ่งที่เปลี่ยนไปและเกิดจากน้ำมือมนุษย์ในด้านสิ่งแวดล้อมที่เห็นได้ชัดๆคือเราจะเห็นน้ำในแม่น้ำลำคลองเน่าเสียมากขึ้นขยะมากขึ้นสิ่งแวดล้อมทางทะเลถูกทำลายมากขึ้นหรือคนในสังคมแข่งแย่ง แบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันมากขึ้นแม้กระทั่งแม้แต่ ข่าวการฆ่าฟัน การลักทรัพย์กันสูงขึ้น และสิ่งที่ให้คนใช้ชีวิตแบบขาดสมดุลที่ธรรมชาติกำหนดให้หรือ การใช้ชีวิตอย่างพอดีนั้นมีตัวแปรมาจากกิเลสจริงนะถูกต้อง อีกทั้งเมื่อมนุษย์ดำเนินชีวิตแบบออกนอกลู่นอกทางดังกล่าวสูงขึ้นดังนั้นโรคโควิด -19 ที่เกิดขึ้นจึงเป็นคำเตือนที่รุนแรงถูกเตือนอย่างแรงเลยและมนุษย์ไม่แก้ไขตัวเองท่านจะเตือนแรงขึ้นแรงขึ้น มาตลีเทพนะท้าวสักกะเทวราชนะก็คือวิบากดีร้ายนี่แหละท่านจะเตือนแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นนะวิบากร้ายนี่จะเตือนแรงขึ้นแรงขึ้น หรือเป็นคำสั่งของฟ้าที่สั่งมาถูกต้องแล้วนะท้าวสักกะเทวราชสั่งมานะวิบากร้ายของมนุษย์เองนั่นแหละสั่งมาว่าต้องเตือนอย่างรุนแรงเลยแหละเพื่อกระตุ้นให้คนกลับมาใช้ชีวิตที่เหมาะสมถูกต้องแล้ว ตามแบบที่ธรรมชาติเป็นผู้กำหนดมานั่นคือความพอดีและ การช่วยเหลือแบ่งปันกัน ไม่ละโมบโลภมากไม่อยากมีจนได้ จนเกินไปนี่เป็นธรรมชาติของพุทธะ จนกระทั่งกระทบต่อสังคมสิ่งแวดล้อมและมนุษย์ด้วยกันเองนะนี่มันจะต้องไม่โลภมากเกินไป ข้อดีของโรคโควิด -19 อีกเรื่องที่เรามองเห็นคือตอนนี้อากาศบ้านสะอาดขึ้นเพราะมลพิษน้อยลง คนทำงานที่บ้านมากขึ้นทำงานที่บ้านก็ไม่เห็นตายเนาะก็ทำได้เนาะทำไมไม่ทำที่บ้านเนาะ แม้แต่สถานที่ท่องเที่ยวอย่างทะเลนั้นน้ำทะเลใสขึ้นปะการังสวยงามขึ้นแล้วเราก็จะเห็นปลาโลมาว่ายไปมาเพราะธรรมชาติได้ฟื้นตัวจากโรคระบาดดังกล่าวเนื่องจากนักท่องเที่ยวงดเดินทาง มาประเทศไทยชั่วคราวเห็นไหมล่ะอะไรที่มันหยุดแล้วสิ่งแวดล้อมดีขึ้นองค์ประกอบดีขึ้นก็ควรทำใช่ไหมเขาก็ชี้ให้เห็นอยู่นะถ้าหยุดแล้ว อะไรจะดีขึ้นบ้างนะหยุดทำสิ่งไหนอะไรจะดีขึ้นบ้างนี่แหละสอนมนุษย์ว่าถ้าคุณหยุดทำสิ่งนี้นะสิ่งนี้จะดีขึ้นคุณหยุดท่องเที่ยวนะสิ่งแวดล้อมจะดีขึ้นสังคมจะดีขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยอย่างนี้เป็นต้นนะนี่อาจารย์พูดเสริม นะที่สำคัญอีกอย่างนั้น โรคโควิดที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่กระตุ้นให้คนกลับไปดำเนินชีวิตอยู่ในครรลองคลองธรรมมากขึ้นแต่ยังทำให้เรานำกลับไปนำคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ 9 อย่างเรื่องของความพอเพียงมาปรับใช้เช่นเดียวกันใช่ธรรมะก็จะมีฤทธิ์คนจะเริ่ม ตามหาธรรมะ ตามหาความพอเพียงนี่แหละอย่างที่ในหลวงท่านตรัสเอาไว้พระพุทธเจ้าพ่อครูพ่อหลวงพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆสอนนั่นแหละถูกต้องแล้ว ถ้าเราไม่มีเงินทองเราก็ไม่ทุกข์เพราะหลักเศรษฐกิจพอเพียงนั้น คือการที่เรามีชีวิตอยู่ได้บนพื้นฐานความพอดี แต่ถ้าวันไหนเรามีมากเราก็ช่วยเหลือผู้อื่นได้มากขึ้นโอ้ดีถูกต้อง และถ้าย้อนกลับไปตอนที่โควิด -19 ระบาดรอบแรกนั้นเราจะเห็นคนไทยนำของมาบริจาคที่ตู้ปันสุข นะซึ่งสิ่งดีๆเหล่านี้มันเกิดจากความรักความเมตตาและเมื่อไรที่สังคมมีทั้งความรักและความเมตตาเมื่อนั้นโรคโควิด -19 ก็จะหายไปถูกต้อง นั่นเป็นเพราะคนในสังคมกลับมาใช้ชีวิตที่ถูกทางและไม่ผิดต่อธรรมชาติโดยเฉพาะธรรมชาติของพุทธะนี่แหละ นะตรงกันข้ามคือการที่คนในสังคม อยู่กันอย่างเอื้ออารีนั่นเอง เพราะโรคโควิด -19 เป็นสิ่งเตือนจากฟ้าหรือเบื้องบนเท่านั้นถูกต้อง นี่มาตาลีเทพสารถีพาไปนรก นะท้าวสักกะเทวราชคือฟ้านี่แหละสั่งเลยฟ้านี่แหละวิบากร้ายสั่งให้เตือนเขาว่าเขาผิดทางเขาผิดทาง เขาผิดทาง ต้องมาทางธรรมะแท้ คุณหมอนักพูดด้านธรรมะกล่าวเสริมว่าทั้งนี้การที่เราดำเนินชีวิตได้อย่างพอดีและพอเพียงนั้นหมายความว่าการที่เรารู้จักเตรียมตัวเตรียมใจเพื่อดำเนินชีวิตอยู่แบบให้ชีวิตมีปาฏิหาริย์ซึ่งไม่ใช่การเหาะเหินเดินอากาศเนื่องจาก พระพุทธเจ้าไม่ได้สรรเสริญ การกระทำดังกล่าว ใช่ไม่ใช่เหาะเหินเดินอากาศหรอกแต่สามารถที่จะอยู่อย่างปลอดภัยท่ามกลางสิ่งเลวร้ายได้นี่แหละสุดยอดปาฏิหาริย์แล้ว แต่ชีวิตมีปาฏิหาริย์หมายความว่าเราใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างไม่ทุกข์ในทุกๆวันของเราเช่นกินอาหารเป็นปกติมีประโยชน์ครบ5หมู่ซึ่งไม่ใช่อาหารราคาแพงที่เราจะจ่ายได้หรือเลือกนะจริงๆทำเอาเองเลยดีที่สุดเลยนะหรือซื้อก็ซื้อที่มันไม่ใช่แพง นะซื้อที่ถูกของดีราคาถูก แต่ให้ดีผลิตเองเลยหรือเลือกใช้รถยนต์ที่สมกับฐานะที่เราจะสามารถซื้อมันได้หรือถ้าเราว่างในช่วงนี้เราก็ไปออกกำลังกายหรือถ้าสามารถช่วยเหลือคนอื่นในเรื่องต่างๆได้เช่นการบริจาคของบริจาคให้ทำตามกำลังของเรา เพราะเรามีชีวิตมีปาฏิหาริย์คืออยู่บนพื้นฐานของความพอดีไม่โลภนั่นเองโอ้ดีมากเลยนะบทความของ ผู้พันนะ ของท่านอะไรนะของ เนี่ยนะ ท่านชื่อพงศักดิ์นะพันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ตั้งคณานะ เอาดีนะคำสอนของท่านนี้ใช้ได้นะบทความของท่านดีใช้ได้ นะอ้าวเรามา ฟังความคิดเห็นทางบ้าน